สวัสดีค่ะ
คร
ขัอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
บ มายากอสซิบ
Gossip วันนี้อยู่กับแจ็คเกอรีนค่ะ
คัพเค้กพิชชาพัฒน์ครับ
ใช่แล้วนะคะนึกว่า
<laughs>
ชื่อจริงแบบว่านึกว่าแบบ
ไม่ได้ไหมไม่ได้เนาะ
นึกว่าอยู่กับนางเอาจริงๆชื่อจริงนึกว่าอยู่กับนางเอกช่อง7อ่ะ
เอาแค่ชื่อเล่นก็พอเนาะคัพเค้กอยู่กับคัพเค้ก
อ๋อ ค่ะนะคะ ก็เจอกันเป็นประจำเวลาบ่ายสองเอ้ย
ใช่ตอนเย็นเย็นแล้ว
4:20 ใช่เย็นย่ำก็มาเจอกันนะคะ
ตะกี้พูดถึงนางเอกช่อง7น้องโบเมลดาได้ยังไงอะโพสต์ดอกไม้กุหลาบช่อโตอะ
ใช่ โอ้
บิ๊กให้ใช่ไหม
ใช่นะคะ แล้วก็นางก็โพสต์บอกว่าก็ลงไปเถอะ
แฟนกันไหม
แฟนสิเธอ แต่ว่าตอนนี้ต้องจับตาดูนะคะ
<laughs>
มีข่าวลือว่าน้องโบเนี่ยจะย้ายช่องย้ายแล้วแหละ
ย้ายเลยเหรอ
ไปอยู่ช่อง3
จริงเหรอ
เซ็นเป็นนางเอกช่อง3เรียบร้อยละ
อ๋อขนลุก
เป็นไรอ่ะ
<laughs> ปวดท้อง
ว้ายจะโดนงูรัด
<laughs> ไม่ใช่คือตอนแรกเข้าใจว่าโบจะเป็นอิสระ
โนคุยแล้วจ้า
แต่จริงๆหน้าอย่างโบอ่ะก็สไตล์ช่อง3นะ
คือจริงๆอ่ะโบไม่ได้มองเลยว่าก็บอกก็คุยกันนะว่าผู้จัดการเขาอะนะผู้ชมก็บอกว่าเฮ้ยโบแบบมันเรานางเอกเยอะแล้วหรือเปล่าไปแล้วเราจะไปอยู่ตรงไหน
นางเอกเยอะจริง
คือไม่ได้สนใจคุณผู้ชมการไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาได้ค่าพรีเซนคือแบบเอเจนซี่สนใจในการเป็นเลือกเป็นพรีเซนเตอร์มากกว่า
อ๋อ
คือโบตอนที่ไม่มีงานนะอยู่เฉยๆได้4ตัว รวยแล้ว
เดี๋ยวรอดูว่าจะมีการพูดถึงเรื่องเซ็นสัญญากับช่อง3เมื่อไหร่นะครับมาที่เรื่องราวของข่าวของเราวันนี้ดีกว่าน้องเกรซเดอะสตาร์
ใช่ ค่ะ ค่ะ
6นะครับน้องเกรซ รัชณมนนะครับรัชจิราธรรม
ค่ะ
คัมแบ็คงานเพลงอีกครั้งหนึ่งในรอบ6ปีนะครับล่าสุดก็ปล่อยซิงเกิลแรกออกมาชื่อว่าอัจฉริยะเรื่องรอกับค่ายเพลงน้องใหม่
อ๋อ
Weekend Music นะครับซึ่งเป็นสไตล์เพลงที่เป็นตัวของตัวเองนะครับบอกเล่าเนื้อหาที่เข้ากับสถานการณ์ในยุคปัจจุบันที่เป็นอย่างดีก็คือการรอคอยไม่ว่าจะเป็นการรอคอยคนรัก
ใช่ ใช่ ค่ะ
การรอคอยเพื่อนรอคอยให้สังคมกลับสู่ปกตินะครับงานนี้ก็ได้ปล่อยตัวพร้อมกับ
ค่ะ
MV สุด create ที่ใช้วิธีการเล่าเรื่องผ่านการ์ตูนแอนิเมชันสุดน่ารักมาฝากกันด้วย
ใช
ซึ่งก่อ่นหน้านี้นะฮะที่เกรซได้หายไปจากหน้าจอเธอหายไปตั้งตาเรียนต่อจนคว้าป.โทมาได้ในปีที่ผ่านมานะครับพร้อมทำงานเป็นวิศวกรสาวตามสายงานที่เรียนมาจนประสบการณ์ล้นมือเลยเมื่อคิดถึงงานในวงการบันเทิงเธอจึงกลับมาอีกครั้งในบทบาทการเป็นนักร้องเกร่ซเดอะสตาร์6ที่เล่นหนังจระเข้กับพี่เคนธีรเดชนะใช่ไหม
ใช่ ใช ใช่เล่นกับพี่เคนใช่จริงๆเกรซเมื่อก่อนเขาเป็นคู่จิ้นกับโตโน่นะ
แล้วเกรซเนี่ยเคยประสบอุบัติเหตุด้วยใช่ไหม
ใช่ที่แบบว่าขับมอไซค์ไปเรียนอีวิศวะนี่แหละแล้วก็รถคว่ำไปเข้าโรงพยาบาลตั้งนานตอนแรกอยู่กับพี่หน่องบอดแคส
อ๋อ ใช่ไปอยู่กับพี่หน่องได้แป๊บหนึ่ง
ใช่ตอนนี้ก็เป็นฟรีแลนซ์แล้วแหละ
ไปอยู่พี่หน่องแล้วกลุ่มเนาะ
ค่ะแต่พี่หน่องก็ทำละครดีนะคะโดยเฉพาะบุพเพสันนิวาสเราไม่นับ
พี่หน่องทำละครดีแต่พี่หน่อง
ข่าวเยอะนิดนึง
เด็กในสังกัดของพี่หน่องอ่ะ
อ๋อน่ารักทุกคนเลยนะคุณผู้ชมมาดู
มีใครมั่งมีก๊อตไหมมีก๊อตไหมก๊อต
เล่าแต่ละเรื่องอะไรนะ มีเขาทำอะไรโชว์อะไร
ก๊อตแล้วก็ลิชชี่ได้ไหม
มี อ่ะ
แล้วก็ไมค์
ดีแต่ละคนดีมาดูกันต่อดีกว่ากับ Maya Special ค่ะ
Special
จะพาไปส่องดาราพาเสี่ยงโชคคุณผู้ชมคะอย่างที่ทราบกันเรื่องของตัวเลขลอตเตอรี่พูดคำว่าหวยไม่ได้นะคะ
นะ ยังไง ซื้อหวยเหรอ ลอตเตอรี่
ใช่แล้วก็สลากกินแบ่งรัฐบาล มันแบบมันทำให้เรามีความสุขนะคะเพราะว่าการทำงานสมัยนี้มันลำบากถ้าเรามีโชคเราก็จะเฮงปังดังนั้นเราก็มีแบบว่าเขาเรียกอะไรยอดรักศิลปินดาราในดวงใจที่ใบ้ทีไรก็ถูกทุกที
จริงปะ
คนแรกแบมแบมก็เซเว่นนะคะ
โอ้ยน้องแบมแบม
ก็อย่างที่ทราบกันนะคะก็ทำเอาแฟนคลับชาวอากาเซ่ยิ้มออกทุกวันที่1ถึงวัน16ค่ะ
ฮะ
หนุ่มคนนี้เข้าใจดีจริงๆเขาไม่ได้พูดเลขอะไรหรอกนะคะแกก็ตี
ฮะแต่มันเข้าแก๊ป
บางวันแกก็แบบชูนิ้วมา1 2 3แฟนคลับไปตีความเอานะคะก็มีทั้งตัวเลขยอดติดตามใน
แล้วเข้าแก๊ปพอดี อืม
IG ยอดวิวเพลงทะเบียนรถเรียกว่าอะไรที่เกี่ยวกับหนุ่มแบมแบมแม้กระทั่งเลข7ก็เซเว่นน่ะบางคนแบบ 17อะไรก็ถูก
อืม อ๋อ
ซึ่งแฟนๆก็ซื้อตามถูกกันแทบทุกงวดยกตำแหน่งเป็นเจ้าพ่อแบมแบมให้เลขติดแฮชแท็กว่าแบมแบมของขลังจ้ะ
เออ แล้วจริงๆแบบเขาไม่ได้ใบ้เนอะแค่แบบยกนิ้วมาหนึ่งนิ้วแล้วคนตีนิ้วเอายกมาหนึ่งนิ้วก็แปลว่าหนึ่งแต่คนเรามี10
ไม่ได้ใบ ใช่
นิ้วก็ต้องเป็นหนึ่งหนึ่งสิบหนึ่งเก้าอะไรอย่างงี้ป่ะโอ้ย
ค่ะ ถ้าคนมี 9นิ้วหมายถึงว่ามีนิ้ว9อันนะคะก็สามารถใบ้ว่าเป็น9ได้
ฉันก็คิดว่าเป็นเรื่องนิ้วนะจะไม่คิดเรื่องอื่นเลย
ทำไมโปรดิวเซอร์ยิ้มอ่ะเรื่อง
นะครับ
9 นิ้ว
เก้านิ้วเก้าบางคนก็เก้านิ้ว
เขาพิการนะถ้า9 นิ้วอ่ะ
บางคนก็เก้านิ้วบางคนก็8 นิ้ว
อ๋อเราคนที่2เลยดีกว่าค่ะ
น้องมีก้านะครับแล้วก็น้องมีย่า
ค่ะ
ลูกชายลูกสาวฝาแฝดนะครับของคุณมากกี้ราศีนะครับก็ขึ้นแท่นเป็นนักใบ้หวยคนใหม่นะครับสำหรับคู่นี้เลยที่คอหวยต่างรอเวลาที่ซุปตาตัวน้อยจะไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลเพื่อที่จะเอาตัวเลขน้ำหนัก
ฝาแฝด ค่ะ
ของสองคนนี้มาตีเป็นลอตเตอรี่นะครับซึ่งคนที่ชี้ช่องทางรวยก็คือพี่เลี้ยงของทั้งสองคนนั่นเองเลขน้ำหนักตัวของหนูน้อยทั้งสองคนมาทุกงวดเลยก็ถูกแทบทุกงวดจนตอนนี้รายการ
ใช่ ค่ะ
Pocky on the Run นะครับยอดวิวเพิ่มขึ้นไม่ได้ดูคอนเทนต์อะไรนะ
ใช่
จะดูว่าเวลาพาลูกไปหาหมอเนี่ยแล้วเวลาต้องชั่งน้ำหนักของมีก้ามีย่านี่นะน้องจะน้ำหนักเท่าไหร่แล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่กัน
เท่าไหร่เลขอะไร มากันต่อกับพี่มนต์สิทธิ์คำสอยเป็นคนที่น่าอิจฉามากที่สุดนะคะเพราะว่าแกโพสต์ทีไรไม่เคยตรงสักทีแต่ว่าพอออกแกก็เอามาโพสต์
แกถูก
ถูกนั่นคือว่าแกหมกเม็ดแต่ยังไงก็ตามแต่ก็ถือว่าเป็นเจ้าพ่อนะคะถามพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยประมาณ
ครับ
3,400 รอบ
ฮะ
พี่ไอ้เจ้าเอาเหล็กมาจากใส
เอามาจากสายอ่ะ
เพื่อนก็บอกว่าเพื่อนก็ดูไปทัวร์ซุ่มสี่ซุ่มห้าไป
เออ
ดูทะเบียนรถดูข่าวดูบ้านงูเข้าแล้วก็จดมั่วซั่วไปแล้วก็มารวมกันก็เรียกได้ว่าพูดมั่วพูดซั่วไป
เออ ฮะ
80% ของทุกงวด
คือถูกถ้าถูกก็จะโพสต์คือถ้าไม่ถูกก็จะเงียบไว้
ถูกนะจ๊ะ ใช่ สวัสดีแล้วก็มาใหม่ใกล้ๆวันที่ 14-15 โอ้
และคนสุดท้ายนะฮะคนนี้กำลังเป็นข่าวเลยคุณอิมอิมเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้อิโต้บัมเนี่ยนะฮะพูดถึงเรื่อง
ใช่
ติดคำว่านั้นตลอดเลยพูดถึงเรื่องลอตเตอรี่จะขาดสาวคนนี้ไม่ได้เลยสำหรับคุณอิมอิมเฟี้ยวฟ้าวนะฮะที่เคยทำเราอิจฉาตาร้อนมาแล้วกับการถูกลอตเตอรี่ชุดใหญ่ของเธอก็สมแล้วกับที่เจ้าตัวเป็นสายบุญตะเวนทำบุญสร้างวัดสร้างโบสถ์มาแล้วทั้งประเทศเธอเนี่ยให้โชคได้โชคมาเรื่อยๆแถมยังส่งโชคให้คนอื่นๆได้เฮงไม่แพ้ตัวเธอเลยนะครับซึ่งหลายคนก็ตีเลขจากรูปภาพในจีของเธอบ้าง
ค่ะ ใช่
ซึ่งคุณอิมอิมบอกแล้วนะว่าเธอเนี่ยไม่ใช่คนที่ไปกว้านซื้อหวยหรือว่าลอตเตอรี่ที่มันถูกแล้วแล้วเอามาโพสต์เรียกยอดไลค์สิ่งที่ทำให้เธอถูกอ่ะคือเธอนิมิตเอา
ใช่ คือ ใช่แล้วมันก็มีดราม่าอยู่ตอนนี้คุณผู้ชมที่ผ่านมาเนี่ยนะก็แบบว่าถึงกับไลฟ์สดร้องไห้กันเลยทีเดียวแล้วก็ยืนยันนะคะว่าเธอไม่ใช่ดาราที่ไปสร้างกระแสขายของเครื่องรางของขลังแล้วก็ไปอวดว่าถูกลอตเตอรี่แต่ที่ถูกเธอถูกอ่ะเธอถูกจริงแล้วก็เอาเงินมาสร้างวัดที่เชียงใหม่หมดเลย
ฝันได้ แล้วถ้าเกิดพี่แจ็คมีโอกาสที่สัมภาษณ์อิมอิมนะช่วยฝากถามและเอาคำตอบที่ตรงจากคำถามมาจากเธอให้หน่อยเพราะที่ผ่านมาได้ข่าวถามว่าคุณฝันทุกงวดเลยเหรอเลขที่ถูกอ่ะอิมก็ตอบนะแต่ตอบเรื่องอื่น
ค่ะ อ่า ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่ได้
จริงๆนะก็บอกว่าพอใกล้ๆเดี๋ยวมันจะมีนิมิตอะไรของนะอ๋อแล้วเราก็ไปซื้อลอตเตอรี่
นิมิตใน เรื่องของ นาคบ่งนาคบาท
ใช่นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องของความเชื่อค่ะแต่ว่าช่วงหน้าค่ะเราก็เชื่อเหมือนกัน
อะไรประมาณนั้น อันนี้เป็นความเชื่อที่แบบว่าจับต้องได้สัมผัสได้
อะไรคะ
ต้องรอดู
ฉันโดนงูรัด
ฉันโดนงูรัดสักพักมันก็คลายแต่ว่าตอนนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Facebook เท่านั้น